หมดจักรถก่อน เปิดไฟมาอัดประตูบนแน่น
มันเป็นยังคือเปิดไฟคอทาง ฮะ
อัดประตูบนแน่น
แอดประตูบนแน่นแหละไฟไฟคอทางจะมันหุ่งไปสิ
แม่น แม่นแม่น
ขอรวัตรถเจ้าซอดบ่
บ่
ที่ว่ารถเจ้าซอด
ปิดไฟบนแน่นอ้าว
ไฟคอทางมันสุดทางไปต้องไปเมืองอื่น
ไป
เฮ้ย กบบ่ โอ้กบ
เอานะแม่
เบิ่งก่อนเบิ่ง
เอานะแม่วิลลี่
กินยังล่ะ ซื้อให้บ่
ยังยัง บ่ว่าสิเอานะแม่
บ่บ่เบิ่งก่อนวิลลี่เบิ่งก่อน
สาวพรซื้ออันนั้น
อืมนั่นแหละ
แม่เอฟ ซี สาวพรให้ซื้อซอยน่ะ
นี่
ซื้อยังมาใหม่
นี่ทงสิบพันนี่ห้าพันนี่
มืดนะฮะ มืดนะฮะ
มา กูซื้อไปแล้วมั้ง เอาทงหนึ่งน้อยเนาะ
อืม
นี่พรเอ้ยซื้อจอยเอ้ยนี่พร นี่นี่ทงห้าพัน แต่แต่ที่น้อยขึ้นมาได้กะห้า อยากได้ตัวสีขาว สีขาวขาว
โอ้ อืม
นี่ในสีดำก็มี
อะไรนั่นแหละ
Awesome.
I I want I want cricket จะหมักขาวสำไรจนมันโดนเลย
ถามเก๋ว่าจะซื้อยัง
Why you just started cricket?
หมักตัวสูงก็มี เอาทงนี่เลยเนาะ
อืม
เอายังไงซื้อยังไงทำไม
ทำไม
ไปแกง โอเคทุกคนตอนนี้สาวพรมันซื้อมาใหม่ไปแกง ทงอะไรทงทงทงละสิบพันบ่พัน
สิบพัน
ทงละสิบพันสาวพรเลยจกใบแซนให้เลยแล้ววะ
อืม
นั่นนะ
<laughs>
นี่ว่าสิจกใบแซนให้เลย เอายังอีกนี่
ยังยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจะซื้อ
ยังยัง
แข้งนี่นะ
อืม
ห่อสิบพัน
ให้แข้งหน่อย
โดย
ชิมดูค่ะความแซ่บ
ขั่วแล้วบ่
คั่วแล้ว
กลัวแล้ว
เออ
ซื้อซอยนี้เลยกินได้เลย
เออ ดูดูหันกับตลาดบ่บอลฮามาคนหลายๆนะ
แม่ตลาด
อืม
ก็ซื้อมาแวะอีกบ่ฮะ
แหวจังหน่อยไม่จังหน่อย
ได้แวะอีกเนาะ
อืม
เอา บ่เฮาเฮาได้แล้วเฮาพาเจ้ามาซื้อ มาทำเจ้าไปซื้อ เจ้าซื้อยังอีกซื้อไหมแล้วก็ไปแวะซื้ออยู่หันละบ่ใช่ไหม
อืม
คืออยู่เทิงๆเนี่ยมันมีตลาดเนาะ
เอาบอยหน่อยเอาไปจอนส่งละ
เออเอามาต้ม
แม่
นี่นี่นี่
อยู่เทิงตลาด
ตัวใด
อืมอืม
เอาหน่อยไหมเสียวทงเลยกัน
อืม
เอฟซีคนร้ายเอ้ยสะพอน
เนี่ยมีเป็นแน่
ไปยังฮะไปใหญ่ใช่ไหมสบายต้องกุ้งปุ๊บ
อืม เงินเงินทอนบ่
ไปใหญ่สบายต้องกุ้งบ่ อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ เก๋มันซื้อก่อน ตัวนี้มันไปสอดใช้ทางตัวนี้แม็ก
ฮะ
เส้นทางตัวนี้
เมืองใหม่อัศพร
อาสะพอน เมื่ออาสะพอน
อืม
อาสะพอนนี่มันมันเก่งกอกแม่นบ่บ่แม่น
อืม
เออบ่แม่นเนาะ คนบ่ฮู้จักเป็นทุกคนบ่ฮู้จัก โอ้ยยังมาแล้วอยู่บ่ได้เมื่อแล้วมื้อนี้ ต่อแถวกันออกมาบ่ได้เมื่อเลยเลยสะพอน
มา
ใช่แล้วหาทางแล้วจะหลอก
ฮะ
เด้ในชิ้นหา
หา
แพงนะสามห่อเช้า
เอาเลย
ฮะ
แมงแคงสามห่อ
ไม่แค่ซ้ำห่อเศร้าได้
สามห่อสามพัน
อืม
โว้ย
ยังไม่แข้ง
เอาจะหลอกหาพันบอก
แพงอีหลี
โอ้ไม่แข้งหน่อยดิวะ
บ่บ่ไม่แข็งแพงโพด
เอารถจะหลอกนะ เอา
อ๋อ
ห่อห่อ ห่อหาพันเลย
ซื้อเห็ดละโงกนะมา
เป็นงกลายเลยเนาะ
เอาแม่ละงกวิลีชื่อนะไหม
นี่นี่
ชื่อซอยนะกว่าจะรอเนี่ย
จะรอ จะรอในเบิ้งขอเบิ้งทางคุณก็แม็กลายเลยก็จะขาย แล้วได้หายพ่อนย่างพาไปเบิ้งกับพ่อนพาไปเบิ่งทางคุณเลยนะ
โดยโดยโดย
บ่กล้าไปมันไหน บ่เคยมา
ที่ไหนไป
เท่าไหร่นั่นน่ะ
เพราะว่าบิลลี่กับบ่เคยมานะทุกคนเนาะก็
ดอกขาวๆน่ะ
อ๋องามเลย
เลยแบบ ให้พ่อนพาย่างเลาะอายอาย
ฮะ ซื้อเลย
เอา
เท่าไหร่นี่
บอกเฮาบอกคอยว่า
มันซื้อไปกินแรง
บ่ได้ซื้อเลย
ก็เสียพรจ่ายตลาดนี่เนาะ
เมื่อกี้นี่
สิบ
สะพอน
เขาเอาไป
พันเลย
จ่ายตลาด
สามพันเมื่อกี้นี่
ตัวไหน
เอาเมื่อกี้นี่เด้
สามห่อนะ
บ่ดอกไม้นะ ไปซื้อสองบ่เพิ่นจ่ายไปสิบพันตอนที่หนึ่ง
เก้าพัน เออ
บัดนี้เขาจอดเพิ่นให้ใบแสนเขาทอนให้แปดสิบ
จะเศร้าพัน จะเศร้า
เอาให้แล้วตอนที่หนึ่ง
เอาตัวไหนสามสิบ สามสิบ
จะเสียเอาเฮ็ดบอย
เออ พูดหนึ่งสิบพัน
อันย่างเลาะเบิ่งก้อนก็ได้
จะเสียเอาเฮ็ด
ย่างเลาะซอยไอ้น้องเขาก่อนทางคุณปะ
จะจะรอเบิ่งก่อน
นี่
ซอยได้จะรอ
จะรอโอ้ยมันจะมาขาหาสะพอนต้องซื้อซอยไปได้ปะเนี่ยเอาเบิ่งก้อน
ไม่ช่วย แม่เฮยจะรอ เอ้ย
จะรอให้เจ้ากินมาจะรอ นี่แต่เห็ดกับเห็ดเนาะ
อืม
กบเจ้าก็กินมาตลอดว่าชื่อซอยแน่
อืม
กินตลอดกบมา
จาก
เออกินตลอดกบกับบ่มีได้แต่มดเลย
ก็
<laughs>
เออกบก็กินตลอดจะรอกินตลอด
จะรอ
อันนี้เท่าไรก็
จะรอเนาะเขาเจะห้องใช่ไหมเนาะ จัน
สาม
จันหรือที่รอที่
เดี๋ยวร้อยห้าสิบสาหารแต่ฟองนี่
ชื่อได้เห็นละ
ไปก็จะขาย
ชื่อชื่อยังมากินมัน
เนี่ย
ของลูกไปนี่
สุดจะหล่อบ่
ได้ยังไง
นี่
เอาไปร้อยห้าสิบในสาหารพัน
เห็ดละโงก
จะรอจะรอจะรอ
เอา
กินเบื่อกินเห็ดเห็ดหรือบ่
เบื่อแล้วกินเห็ดหลายมาชื่อเห็ดให้
กินเห็ดหลาย จนกลายเป็นเต่านะกินเห็ดหลาย
เอาจะหล่อเนาะ
เอากบก็ได้มา
กบเนาะ
ต้มปน
กบกบกบ
จะสปีก
อ่าเท่าไรกบนี่
บ่ต้มปน
แน่
สามสิบห้า
เบิ้ลนี่ฮะ เออเนี่ยเขาเอาเลยใส่กล่อง
เอาซะฮะ
เรียงสามสิบห้า
จะหล่อ
ทั้งเท่าไรฮะทั้ง
เดี๋ยวตัวห้าสิบร้อยห้าสิบเอกสารหาเอาไว้เลย
ร้อยห้าสิบตัว
เอาฮะ
อ่าร้อยห้าสิบตัวจ้า
ร้อยห้าสิบตัว
เดี๋ยว
อืม
เข้าของเด็กตัวนึง
เอาจะหล่อเนาะ
ทางมือเขาจะพายยังมาทางมือแต่ว่า
ซื้อแหละซื้อยังกะ
เจ้าคือบ่ยางลองว่ามันทั่วก่อน
เอาซอยนี่เด้อจิโร่นี่
อันนี้ได้เท่าไหร่
รอมันทั่วก่อนยังมาสืบไปนะ
เอาล่ะให้มันตัวกันแล้วมาซื้อ
รอ
เออ
แล้ว
มันทั่วยังมาซื้อ
มาซอยคอยแล้วเขาก็อยากได้เงินเจ้า
เออเราก็อยากขายกันนี่บ่
คอยไปขึ้นจักคือ
เออ อันนี้เฮ็ดปวกแน่นอน
บิลลี่สิซื้อสิซื้อยังเมื่ออันเมื่อผักอัน
เมีย
แฟน
แฟนเพื่อน
ยังไม่รู้เลย
มาซื้อทอในลูกไอ้กิโลเนี่ย
เห็นเห็นน้ำเพิงไกบิลลี่
งามเลยนะลูก
เป็นน้ำผึ้ง
งาม
เด้ในเฮ็ดละงอก
ชื่อเลยชื่อยังกะ
เอายังเพิ่มอีกบ่จันนะ
เอาเอากา
เอาเฮ็ด
ซื้อเธอนะก็ลูกงามเลย
กองเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
บิลลี่
เออเอา
เอาหา
ยังบ่
สองกอง
ยัง
หา
เอารถสองกอง
เบิ่งเด้อไป
สิบพันสองกอง
เฮ็ดน้ำผึ้งเนาะ
อืมแม่
อืมจะมากินบ่บ่แม็ก
กินอยู่
โอ้จะเป็นเต่า
กินอยู่ตลอด
มากินเฮ็ดเป็นเต่าเป็นเต่ามากินเฮ็ด โอ้ก็แบบคายคักอะไรแบบ เป็นชายนี่ก็จะนางขาย
ชื่อแล้วก็ลูกเอ้ยชื่อซอยในเฮ็ด เป็นเตานะก็ลูกเอ้ยเป็นนะก็เลนค่ะ
นี่ใช่แลนอันนี้
เออเออเลนกินกิโลได้ลูก
เนาะ
แล่น
เออ
แล่นตัวเท่าไหร่
บ่มีแล้วคนนี้แล้วว้าวพอหาเจ้าเป็นเลนละหากินกิโล
อืม
เอ
กินแต่เห็ด
อซื้อซอยเพิ่นแม่บ่แม็ก
ซอยนะกว่าลูกเอ้ย
นี่ไปแกงใส่
อยู่พุ่นกับจิรออยู่พี่กับจิรอ
เออ
แกงใส่กับเห็ดอัน
ร้อยสิบอันสิบห้าเขาก็ขาย
เอา
เห็ดเผึ่งบ่นี่ฮะ
จิรอแกงเสเฮ็ดบ่
เออเห็ดเพิ่งเออ
เห็ดเผิงกองเท่าไร
ซอยแน่ลูกหล่ะ
มัน มีเห็ดขมนำมันนี่กะ
หาพันก็ได้เนาะ
โอ้พี่พี่ผม
บัวนะ
หาบ
สามกล่องอ่า
พี่เด้อสองกองสิบห้า
บ่เลยเฮ้ยจ้ะ
บ่มีอันสิบ่มีเห็ดขมมีบ่ซื้อเมื่อมานะ
บ่นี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 ่ผมอ่ะ
ซื้อเมื่อมานะค่ะมันมีแต่เห็ดขมมานะก็เลยว่า
คนจ่ายตลาดมันเต็มที่เลยสะพอน จ่ายเต็มที่เลยนะ
โอ้ใจลูกลูกเอ้ยถึงน้อยใจ
เขาจะมาขายเลยเนาะ
เอาละ
ขายเลย
มันเข้าใจ
ไอ้แม็กเขาจะออกมาแต่บ้านจะเดิน
แม่บ้านนี่แม่นบ่
บ้านอยู่ไหนอยู่บ่
บ้านนาแพ
อืม
จ้าพอละ เมื่อเมื่อซื้อทั้งไหน
ยังมีอีกบ่ทั้งไหน
บ่
ซอยเด้อ
ทั้งหน้านี่นะ
เออทั้งหน้านี่
เฮ็ดกันนอนนี่งามบ่งามมาซอยนี่ ชอนกว่า
ของหาพัน
เฮ็ดน้ำผึ้ง คือซอยในเฮ็ดละงอกมันก็
เป็นละงง
เอา
เอาหยัง
เอา
มาเอาได้กิโลนึงคอยจะได้เงินเจ้าอยู่นี่
เขาบอกเอาจะรอเขาบอกนะ แล้วทางเขาก็เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโทรมันมีสัญญาณบ่อยแม็กนี่
มีมี
เดี๋ยวว่าเขาโทรทางเขากันเลยทุกคน
โทรโลด
เอามาส่องนี่ป่ะ
เอา
กองเท่าไหร่เห็ด กองห้า
กองหาพัน แก้วค้าง ยาจะเฮ็ดผึ่ง
ทั้งคุณก็มีเด้อเห็ดเผิงเด้อ
อย่าใช้ต่างให้ถูกไหม เห็ดเพิ่งเด้อกองหาพัน
จ้าไหมคะทางนั้น
อืม จ่ายเนาะ
<laughs>
พี่พี่ตาอยู่ทางนี้เด้อบักตาเด้อ โอ้ยเอาเงินที่ไหนมาทอนบัตร เอาให้เราชื่อซอยช่องโพนี่ก็จนไม่ชื่อแท้งอก
อาโก
นี่เนี่ยเด็กเฮ็ด แล้วคอยกระจกจนสงเชื่อมันได้เงินละ
นี่ ทอง
นี่กองห้าพัน หากมันขม
เฮ็ดเนี่ย
เห็ดเห็ด
เห็ดน้ำเพิงก็มีเด้อกองหาพัน
เห็ด
จ้า
เห็ดเบิ่งหวาย
ตัวบอกผมก็มีฮะกองหาว่ะ
ถามเขาว่าเขาบ่หับนะ
เอา
นี่
เขาจะเอาเนี่ย
ทำอะไร
อืม
เดินจะหน่อยแล้วฮะ
ไอ้ผู้สาววะ
อย่าพายุบตัวยุบแม่ เห็นเลยจ้าเด้อเห็นเลยเอาเด้อเห็นเลยบ่ต้องให้เงิน ไปชี้มาแล้วก็ฝึกเออ
ไม่ใช่ว่าบ่หับ
ไปเลิกมาใหม่
จับหน้าให้ ถ่ายยืมก่อนเรายังมันมาหา
ขายร้อยห้าสิบเก้าห้า เบิ่งที่รอคอยก่อนเด้อ
แต่แม่เอายังเพิ่มในเจ้าเจ้าเจ้านะ
ไหน
ฮะ
เอาแน่กบนะเจ้า
นะแม่ เบแรงในเมือง อัน
เอามาสห
น้องเราก็ยังว่าโอ้ยมีอันมีของฝาก
ของเจ้าบ่สองครั้งบ่
อืม
มาบ้านไอพรมีของฝาก
ห้าสิบบ่สองทางนะ
อืม เอาบ่
เอาเอาสองทาง ไปที่นี่เด้อ ที่นี่ได้เลย
ก็ได้ดอกที่นี่ก็ได้ดอก
ที่นี่เอา
หากคอยที่ต้นแต่แล้วนะ
แต่พ่อนัดใจนะ
ตอนผู้เดียวกับใครแน่เนาะ
กองเลยดิ สะพอน
เอาบ่
อันนี้ก็กองหาได้ดิ สี่ห้าสิบพันสองถุงเดี๋ยวจะเอาเมืองมันบกัดถุงขาดด้วย
บกัดดอก
เดี๋ยวเอามือ ฮักแก้วเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวมาฝากเขาเจ้าอยู่บ้าน
เออสบายเนาะแขวก็
อืม
สบายนั่นแหละ
เฮ้ย ถุงสองห้าพัน น้ำน้ำน้ำหมายถึงไหม มาอยู่เอาไปซื้อเนาะ เออ
เจ้าก็ซื้อเฮ็ดซอยในเด้อเลย
อ๋อ มึงกู ไปบอกขาย แล้วพ่อซื้อให้ก่อนเขาถ่ายคลิป
ได้
เอายังอีกเพิ่มมาพ่อเจ้าเจ้าได้ครบแล้วแนวกินนะ
บ่แล้ว ยันว่าเราบ่มักขมยันเรามักหวานยันเราบ่รู้จักเฮ็ดขม
ครบเลยได้เฮา ยังแต่เจ้าเลยเฮ็ดละโง่แม่
อุ้ยมันหมด
อ้าวชานใหญ่ชานเก่าแล้วไปได้
เฮ็ดตามมา
เดี๋ยวนี้หน่วยห้า
เอายังเถอะเขียดยัง
สองสามมือ
พูดเองนั่นพูดน้อง
ฮะ ของยังอียังเนี่ยแฮปปี้ กองเท่าไหร่ กองหาพัน
ขอบใจเด้อ
กองเดียวนี่บองจ้ะ
ไข่แดกว่ายาย
ให้เอาซะเอานี่ ยังบ่ยังกองเดียวนี่นี่บ่อยู่ไหนครับ ต้นนางงอนนะทุกคน
กะยาเราคอยคุณใหญ่บริต้นกะยา คอยมานั่งกันแต่เช้าเฮ็ดสามันนี่ก็ดิ คอยไปเมื่อเราคอยใหญ่แน่ละแล้วต้นนี้นางน้อยนั่นแหละ
หาพันแต่พ่อน่ายืมไปหาพันก่อนเอามาเอาคอคอบ่ยืมขอหาพันเด้อ เอาละ แต่พ่อ ขอขอแล้วเอาซื้อให้นะ เออเอายังเพิ่มอีกบ่บัดนี้
ไปพี่มาเบิ่ง พี่มาเบิ่งข้างนี้มานี่
เอาไปเบิ่งทางคนดูแล้วเดี๋ยวมีภาพไปเบิ่งทางคนนี้ทุกคน
มาเบิ่งข้างนี้
ก็คือมาน้องเออพรกับไอ้แม็กมันเนาะ อ๋อ
ลูกเขาเรียก
ลายมันจะมาขาย
จะ
จะรอ
ซื้อซอยเนี่ยเด้อเห็ดเหลืองเนี่ยเด้อสองกองสิบห้าข้อยก็ขาย
ดอกกระเจียวตรงเท่าใดดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนี่มันกินได้แม่นบ่
ซอยนะกว่าจะรออยากกินข้าวบ่เลยนี่
กินได้และแซ่บได้ดอกกระเจียวอันนี้ค่ะ
อ่ะเอาสองถุงดอกกระเจียวนี่ เอาสองถุงอ่ะตะพอนซื้อให้อีก โอ้ยลายเติบตะพอนซื้อ
มาพอน้อยจะรอจะรอ จะรอในมวย
ชื่อแล้วตลอด
จะรอซื้อแล้วจะรอซื้อสองถุงมาไง
แม่ซื้อซอยบ่เฮ็ดกระบซอยบ่เฮ็ด สองกองสิบห้าเฮ็ดเพิ่งก็ได้ลูก
ได้แล้วตะพอนซื้อแล้ว แนวอื่นอีกซะก่อน
โดยก็เฉพาะเนี่ยจะรอเนี่ยอยากกินข้าวเลยเห็นไหม เออน้ำมันเราเอ้ยจะรอเนี่ย
แม่แมงแคงเนาะ
เออไปฝากคนเนาะ
แม่ไปฝาก
ฝากแฟนเฮา
ไปฝากแฟน
กองเท่าใดจะขายกองเท่าใด
สามห่อเช้า
สามห่อเช้า
สามห่อเซา
กองสิบสามห่อเช้า เขาบอกเคยซื้อเขาเอาอยู่บ่
มาเอา
บ่เอาเออพ่อนเคยกินบ่เลย
กินอยู่แต่เฮากินอยู่เฮาซื้อ
โอ้ อันนี้เนาะสามกองข้าว
กิน
มันบ่เบื่อบ่พ่อนไอ้แค่
บ่ บ่เบื่อคนเบื่อเลยสิมายืนอยู่น้ำเจ้าบ่
แม่นบ่
บ่บ่
โอ้อันนี้ไม่แข้งน้อยทุกคนผมเคยก็บ่เคยกินอ่ะเรื่องเงินสามพันเนี่ยเอาซื้อซอยซะ
คือใส่ในก็ให้พึ่งสองของสิบห้า
เขาบ่เคยกิน
อ่า
ตอนนั้นห่อร้ายอยู่ตัวสนะ
ทำกัน
เออทำกันแล้วเขาเขาเบิ่งนะมันสุกแล้วตัว สุกแล้วไม่แต่เอามากินแล้วเนาะโอเคจ้ะ ห้าพันได้นะ คลิปนี้เอาพันหาพันปีหน้างัวงัวเถิกออกลูกจังเอาเด้อ
โดยโดย
มาเอาซื้อเองก็ได้เอ้ยบัดนี้ โอเคทุกคนตอนนี้อ่ะบิลลี่กับตัวพ่อนก็ไปซื้อเครื่องลายเติบเลย นี่ยังแน่วะพ่อน แมง
มี
แมงแข้ง
มีแกงมีกะโหลมีดอกกระเจียว
แล้วก็ สลอ ดอกกระเจียว
อ้าว
เนาะของเจ้าได้ยังสัก
เอาได้หลายอย่างค่ะ
ของสะพอนได้หลายอย่าง คือว่าคือว่า ตลาดยังนี่
ตลาดนาแพ
บ่ฮู้ ตลาดบ้านน้ำแพง
ตลาดนาแพ
อ๋อก็คอยสิถามเนี่ยคอยคอยมากกายตรงเย็นแล้วคอยสิแวะมาซื้อ
อืม
โดย
เพราะว่าเขาบ่เคยเข้ามาจะคืออะไร อ๋อเดี๋ยววันนี้บิลลี่อ่ะมาแต่คุณน่ะก็สิแวะมาซื้อแน่เนาะ
ตอนแรง
เดี๋ยวสิพาพานะมาเลาะเลยทุกคนมาเลาะตลาดมันมีคู่มือตอนเช้าก็มีบ่
มีคู่มือแต่
อืม
แต่เช้าบ่
ว่าตอนแรงตอนแรงแบบนี้นะ
เขาเขาไปหา
อันจะมีหลายอย่างขายเนาะแม่ตอนแรงแบบนี้ แต่ว่ามาแรงๆอีกจะมีขาย